โอ้ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง นะครับ โอ้ ทะเลสูตรเด็ด เมียจัดให้อีกพี่น้องมื้อนี้ พู้นนะ ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย จวดจาดฟาดบึ้มเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้จะจวดเลยครับ พู้นนะ พริกจึ่งขึ่ง บักหุ่งก็มีเด้อพี่น้องนี่
ไฟ นมหมดเหรอ
นี่ครับผม
ถ้าหมดเดี๋ยวขากลับมาเราแวะซื้อ ถ้างั้นก็ซื้อก่อนไป
วันนี้มีตีนไก่พร้อมพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้แม่บ้านจัดให้แซ่บๆ จวดจาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ตำทะเลมาเท่านี้ ตำแซ่บๆ เลยครับวันนี้ ใส่หอมพร้อมพี่น้อง พุ้นนะ นี่พี่น้อง วิธีการเผ็ดๆ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศดี อากาศหน้าร้อนเริ่มมาแล้วนะครับ วันนี้ ปลาร้าสูตรเด็ด นี่พี่น้อง
จักเด็ดบ่เด็ดละ สามสูตรรวมกัน
แม่นบ่
ไม้ แล้วกะเขยลาว แล้วกะอีหยัง
โอ้
จันอีหยังก่อนเนาะ แม่ประนอม
สามสูตรรวมกันเลยครับว่าซั่น ดูเลย สูตรเด็ดเด็ดว่าซั่น นี่ โอ้ พุ้นนะ พี่น้อง บักหุ่งลงไปแล้ว ต่อไปก็เป็นนี่ ปูกับกุ้งพี่น้องเอ้ย กับข้าวปุ้นเนาะ สวดโจโก้พี่น้องบัดนี้ พุ้นนะ โอ้ คักปานนั้นล่ะ โอ้ สีสัน สีสันน่าทานมากครับผม
ครกน้อย
จนหล่นเลยบ่ แม่ค้าเขานี่พี่น้อง แม่ค้าก๋วยจั๊บเขา
ห่วย ถึงก๋วยจั๊บ ถึงชาไข่มุก ถึงลูกชิ้นแล้ว
บ้าด
ของแท้เลย
ของแท้เลยบ่ จักชาไข่มุก จักก๋วยจั๊บติ จักลูกชิ้นว่าซั่น
มา ยังอีกอัน
จวด ขาดหยัง ขาดปลาเหนื่อยหรือปลาร้านั่นเอง นี่ โอ้ พี่น้อง สีสันน่าทานมากครับผม นี่ เจ๊ติ๊กจัดให้ นี่ เสร็จแล้วครับ โอ้ จะแซ่บเลย โอ้ เทเลยเนี่ย เทโจกครับพี่น้อง เป็นเสร็จพิธี กดโคกใส่กันอีกแล้ว กดโคกใส่กันอีกแล้ว โอ้ จะแซ่บเลย มา ชิมดูพี่น้องเด้อ ชิมดูครับผม ว่าจะอร่อยไหม โอ้ กินเป็นไงพี่น้องเอ้ย กินนะ โอ้ บอกคำเดียวครับว่า สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ มาเด้อ กินกันพี่น้องเอ้ย คุณนะ คักปานนั้นนะ พ่อกินไหม ให้พ่อดิ พ่อชิมดู เออ
ครับผม
นี่ จวดครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับและสวัสดีครับผม